อากิ เทรดิชั่นแนล โอมากาเสะ
ลบคลิปได้ไหมถ้าฉันเอาไปฝากผู้จัดแล้วทำยังไงเขาจะคิดยังไง
ไม่ทันแล้วค่ะ ลบไปยังไงก็มีคนดูดไว้อยู่ดีค่ะ
ทำไมมีลูกมันยากอย่างนี้วะเอมทำไมถึงทำแบบนี้
ก็หนูบอกว่าไม่ถ่ายไงยังจะมาลงอีกเสียมารยาท
เอม ที่เขาลงเพราะแกทำตัวแบบนี้ไง ทำตัวดีๆมันจะตายเหรอ
แล้วหนูผิดตรงไหนอ่ะก็หนูบอกว่าหนูไม่พร้อมไม่ถ่ายไง
ไม่พร้อมไม่ได้ แกเป็นใคร ยังไม่สำนึกอีก แล้วฉันเอาหน้าที่ไหนไปฝากแกกับผู้จัดละครเขา
ฝากไม่ได้ก็ไม่ต้องฝาก หนูไม่ได้อยากเป็นดาราสักหน่อยมีแต่แม่ที่บังคับหนูอะ
บังคับเหรอ แล้วมันไม่ดีตรงไหน ฉันลงทุนให้แกทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็สังคมดีๆเนี่ย บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคนที่อยากเป็นแก แต่แกทำมันพังเพราะคลิปมาแค่นาทีเดียวเนี่ย
อะไรอะที่พัง ตัวหนูเหรอ หรือว่าชื่อเสียงของแม่ หนูจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครในโลกนี้อยากจะเกิดมาเป็นหนูหรอก เพราะขนาดแม่เองอะยังไม่ชอบหนูเลย หน้าแม่ก็ให้ไปทำเสื้อผ้าก็เลือกให้ใส่ไหนจะเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนกอล์ฟหนูไม่ได้อยากทำอะไรสักอย่างอะ แล้วแม่อะ ทำอะไรบ้าง แค่รักหนูแม่ยังทำไม่ได้เลย
แกบอกว่าฉันไม่รักแกเหรอ ถ้าฉันไม่รักแก ฉันจะลงทุนให้แกเป็นล้านๆทำไม ฉันจะลงทุนปั้นแกให้ perfect ทำไม ฮะ เพื่อให้แกได้อยู่ในสังคมแบบดีๆมีความสุข เพื่อให้แกได้มีเสื้อผ้าดีๆเหมือนคนอื่นเขาข้าวของดีๆเหมือนคนอื่นเขา ฉันเหนื่อยมากแล้วแกรู้ไหม แล้วยังว่าฉันไม่ทำอะไรอีกเหรอ
ไอ้เนี่ยเหรอ ที่แม่บอกว่าทำให้หนู perfect อะ ตลอดมาแม่เป็นคนบอกให้หนูทำทุกอย่าง แต่แม่ไม่เคยถามหนูเลยว่าหนูอยากทำอะไรหนูอยากเป็นอะไร แต่ตอนนี้หนูพอแล้ว หนูไม่อยาก perfect แล้ว ถ้าแม่รักหนูแบบที่หนูเป็นไม่ได้มันก็เรื่องของแม่เพราะหนูก็เกิดมาเป็นอย่างนี้แหละ
น้องเอมค่ะน้องเอมไปค่ะน้องเอมค่ะ
เอม เอม ว่ากลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันนัดผู้จัดเอาไว้เข้าใจไหม
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เนี่ย บอกเลย ร้านนี้โคตรเด็ดอาป้ากูโคตรชอบ
นึกว่าโน่จะรีบกลับบ้าน
นี่รีบกลับอะไรก็ต้องเลี้ยงข้าวมึงก่อนวะ มึงช่วยกูเยอะแล้ววันเนี้ย ไปไปไป กินกินกินไป
โน่ก็กินเยอะ
พอแล้ว หล่นแล้วเนี่ย
ๆคุณ
แล้วเรื่องวงเป็นไงบ้างอะได้ซ้อมยัง
ซ้อมดิ ว่า มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรวะ
ไม่บอก
แล้วแต่
ยิ้มไร
เปล่าไม่มีเลย
แล้ว เรื่องวันนั้นไม่ถามแล้วเหรอ
เรื่องวันนั้น เรื่องอะไรวะ อ๋อ ไอ้เรื่องนั้นอะนะ เออช่างมันเถอะ เรื่องของพวกมึงปะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกกูแล้วกัน
ตอนเนี้ย ช่วยกูกินให้หมดก่อนเลย
โอ้
กินยังไงหมดอ่ะ
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม
อ้าม
จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมัน
เอาไปอีกคำหนึ่ง
ไม่พอแล้ว
ไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่อง
อ่ะเอาอีก โตไวๆกินเยอะๆรีบๆโต
จริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือ
เป็นไง
เอออร่อย
เปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
ขาดเล่มหนึ่งไหมเฮีย
แสนรู้นักนะมึงอะ หมา เออเดี๋ยวอีกเล่มหนึ่งส่งมาแล้วเดี๋ยวกูส่งแมสไปให้ที่คณะอาจารย์เอง
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกป้าให้ อันนี้ครบแล้วเนาะ
ครบหมายถึงตังค์
ครับ
ครบแล้วดิพ่อมึงไม่บิดเหมือนพวกมึงหรอก
พูดแล้วเสียหมดเฮีย
เออ ว่างๆฝากบอกอาจารย์หน่อยดิแวะมาหากูบ้าง มีของให้ดูเต็มเลย นี่ นี่ของมึง
ขอบคุณครับ แต่นี้ผมไม่จ่ายนะ ผมล้อเล่น ผมจ่ายหมดละ นี่เฮียทำอะไรต่อเนี่ย
กูรอเด็กโรงเรียนมึงเนี่ย บอกจะมาซื้อฮอเนี่ยกูอะแล้วก็กูเอามาให้เลือกเนี่ย
โรงเรียนผม
อืม นี่ไงมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอม ผมขอโทษนะ
ขอโทษอะไร
ครั้งที่ผมพูดไม่ดีอ่ะเมื่อตอนกลางวัน